สวัสดีค่ะ Nat all around ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ทุกคนเวลาออกจากบ้านนะคะ ก็ต้องใส่แมสกันใช่ไหมคะ แล้วยิ่งตอนนี้นะคะ กลับมาทำงานกันปกติแล้วนะคะ ก็ต้องยิ่งใส่แมสกันทั้งวันนะคะ แล้วก็ตลอดเวลาด้วย อาจจะทำให้เกิดสิวได้นะคะนัทก็เป็นเหมือนกันค่ะ ก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาและก็ตลอดทั้งวันเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้นัทเนี่ยเป็นสิวค่ะบริเวณใต้คางนะคะ แล้วก็หลังใบหูเนาะ ก็จะเป็นส่วนที่เราเนี่ยโดนแมสนะคะ สัมผัสกับแมสเนาะตลอดเวลาเนี่ยค่ะ เวลาเราทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพูดคุยนะคะ หรือว่าหัวเราะเนี่ย มันก็จะทำให้เสียดสีกับผิวนะคะ ทำให้เกิดสิวได้ง่าย เวลาพอเป็นสิวแล้วเนี่ยนะคะ นัทก็จะซนเนาะ มีความซนนิดนึง คือบางทีเราก็อาจจะเกาโดยด้วยความเผลอ หรือว่าอาจจะไปโดนแกะโดนด้วยความเผลอนะคะ มันก็เลยทำให้นัทเนี่ยเป็นรอยแดงรอยดำจากสิว ซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากๆ โดยเฉพาะข้างนี้นะคะ จะเป็นรอยสิวที่แบบหลังใบหูเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ตรงคางเนี่ยค่ะ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนของคางเนี่ยเยอะมากๆเลย นัทก็เลยไปที่ที่หนึ่งค่ะ ก็คือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ไปดูผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่จะช่วยให้นัทเนี่ยลดรอยสิวนะคะ แล้วก็ทำให้บริเวณสิวของนัทเนี่ยแลดูกระจ่างใสนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิวที่ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ลองเข้าไปดูค่ะ ก็จะมีตัวหนึ่งที่นัทค่อนข้างถูกใจเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเลือกมาเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซีเข้มข้นถึง หนึ่งหมื่น ไมโครกรัมเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยอ่ะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เรานะ จึงไปดูตัวนี้มาค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ SMOOTO Power C นะคะ Whitening and Melasma Serum นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าเนาะ แล้วก็มีส่วนผสมของอาร์บูตินนะคะ ซึ่งช่วยให้ฝ้ากระแดดนะคะ และดูลดเลือนลงด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีนะคะ ช่วยบำรุง ผิวที่หมองคล้ำนะคะ ให้แลดูกระจ่างใส มีคอลลาเจนค่ะ ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะ ให้นุ่มเรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีวิตามินอี ช่วยลดรอยนะคะ จากจุดด่างดำให้แลดูจางลง อันนี้ตอบโจทย์นะคะ ซึ่งนัทอยากจะให้มันแลดูจางลงนะคะ ตัวไฮยาลูรอนิกนะคะ แอซิด ตัวนี้เนี่ยฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้าน เป็นขุยผิวขาดน้ำนะคะ ให้ความรู้สึกชุ่มชื่นกับผิว ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์นั้นหลายอย่างเนาะ เพราะว่านัทเนี่ยก็อยากให้ ผิวที่หมองคล้ำเนี่ยให้กระจ่างใสนะคะ แล้วก็แล้วก็ช่วยเรื่องของเอ่อริ้วรอยสิวนะคะ ให้เขาจางลง เพราะว่าค่อนข้างเอาจริงๆ คือค่อนข้างเข้มนะคะ ค่อนข้างเข้มมากแล้วก็เยอะมากนะคะ จากการที่เรา ใส่แมสเนาะเพราะปกติอ่ะน่าจะไม่ค่อยมีสิวเท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้คือเยอะพอสมควรตัวนี้ก็คือตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นัทเลยลองค่ะลองดูว่าผลลัพธ์เขาจะเป็นยังไงนะคะนัทก็เลยลองพิสูจน์ค่ะว่า ตัวนี้นะคะเจ็ดวันค่ะรู้กันว่าผลจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ ก็นัทก็ไปทำการล้างหน้ามาเรียบร้อยนะคะ หลังจากดูคลิปทั้งเจ็ดวันของนัทแล้วนะคะ วันนี้จะมาใช้เป็นวันที่แปดค่ะ เรามาดูหน้านัทกันก่อนนะ ส่วนใหญ่ตอนก่อนหน้านี้หน้านัทจะมี เรื่องของรอยสิวนะคะ ทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวาเนาะ อันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรอย อันนี้จางลงไปแบบ เยอะมากนะคะ แทบจะไม่เห็นแล้ว ส่วนข้างนี้นะคะ ข้างนี้บอกก่อนเลยว่าข้างนี้จะเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรอาจจะเห็นไหมเอ่ย เนี่ย อันนี้จะเยอะมากข้างนี้นะคะ เยอะมากๆ แล้วก็ ไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนี้ด้วย มีเข้าไปถึงตรงสายคาดแมสตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นรอยแบบเป็นสิวหมดเลย เพราะว่าเราใส่ตลอดทั้งวันนะคะ มันก็จะทำให้เราเสียดสีกับหน้าเราโดยตรง เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบนหน้านะจะไม่ค่อยมีรอยสิวเลย แต่ว่าจะมีช่วงเนี้ยที่เยอะมากๆนะคะ ก็ถูกใจมากๆเลย เพราะว่ารอยสิวเนี่ยนะคะ มัน มันจาง จางแบบจริงๆสามวันก็เห็นผลแล้วนะ นะคะ นี่เนาะ แล้วก็ คือเขาหอมมากๆ แต่แบบไม่ได้หอมน้ำหอมหรือหอมอะไรนะ หอมแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อครีมข้างที่จะ สีสวยเลยแหละ นี่ ลองกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกที่เราต้องทานะคะ คือตรงนี้นะคะ จุดเจ้าปัญหาของนัทนะคะ แล้วก็ใต้คางตรงนี้ เป็นส่วนใหญ่ของนัทจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นของ รอยแมสอะค่ะ ซึ่งบนใบหน้าแทบจะไม่มีเลยอะ จะมี จุดปัญหาอยู่แค่นี้เอง ใต้คาง หลังหูที่เป็นที่คล้องสายแมสอะนะคะ ก็จะเยอะ นิดนึง แล้วก็ เขาซึมเร็วนะ ซึมเร็วมากๆ แล้วก็หน้านัทดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ขาวขึ้น เนี่ยแห้งแล้ว แห้งแล้ว แห้งเลย แห้งเร็วมากนะคะ แล้วก็หน้าก็ชุ่มชื้นด้วย นิ่ม เป็นไงบ้างคะ นี่คือวันที่แปดค่ะ ผลลัพธ์ นี่ดูเลย เดี๋ยวไป ทาแป้งก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ อันนี้ทุกคนก็ไปหาลองซื้อกันได้นะคะ ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ไปลองเลือกดูเนาะ ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ผลเป็นยังไง ได้ผลเหมือนนัดไหม หรือว่าใช้แล้วมีอะไรเพิ่มเติมที่นัดไม่ได้บอกไปนะคะ แต่ทุกคนมีความรู้สึกว่าชอบมากๆ โอเคมากๆ ดีมากๆเลยสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัย มีข้อสอบถามนะคะ หรือมีอะไรที่จะแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวนัทจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์และตอบทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะนัทก็มาให้ดูเนาะว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่อันเนี้ยถึงแม้จะออกมาสักระยะและ แต่ว่าเขาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรานะคะ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาเราก็เดินไปหาเขา แล้วเราก็ซื้อเขามาแล้วเราก็ลองใช้ดูแล้วเขาก็โอเคนะคะ แล้วก็ อ่านัทเชื่อว่าทุกคนก็ต้องโอเคแน่ๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัทนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะว่านัทจะมาชวนทุกๆคนนะคะทำอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทก็ต้องขอขอบคุณค่ะ แล้วก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ